สิปลูกผักพี่น้อง ผักสะระแหน่เอาแช่น้ำไว้มาจากบ้านหมู่ ปลูกไว้ค่ะมันอีกสองเดือนมันหนาวก็เอาเข้าบ้าน หนาวปีหน้าพุ่นเราค่อยสิได้กิน มาเบิ่งสวนกูพี่ อีข้าวโพดเน่า บ่ได้เฮ็ดอันแผ่นยาง บ่ได้เอาแผ่นยางพลาสติกหุ้มขึ้นเด้ออีห่ามึงเอ้ย เอ้อ เห็นบ่นี่ คนรวยอีหยังสวนผักเอาอันแผ่นยางอันหุ้ม อันนี้คนจนได้นี่ คนจนได้นี่ พูดเป็นแก้วอย่างดีว่าคักๆนึงเห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่